แล้วครับหลังจากจบข่าวแห่งความหวานชื่นไปแล้วนะครับเราจะไปงานแห่งความชื่นมื่นเช่นเดียวกันนะครับเป็นงานวันคล้ายวันเกิดของคุณบัณฑิตสิริตันหยงหรือว่าพี่แดงนะครับที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาของเรานั่นเองซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นที่ร้านอาหารสุดทางรักโดยมีบรรดาแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากได้เข้าร่วมในงานนี้ครับ
ที่ร้านสุดทางรักเมืองพัทยานะครับได้เลิกจัดงานวันเกิดนะครับคุณบัณฑิตสิริตันหยงที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาโดยงานนี้นะครับก็มีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและก็ภรรยานะครับรวมไปถึงท่านนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรประธานที่ปรึกษานายกเมืองพัทยานายสมพันธ์เพชรตระกูลนะครับประธานบริหารบริษัทอากาซ่าจำกัดท่านปรเมศงามวิเชษฐ์อดีตสสชลบุรีพันตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงอดีตผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาพร้อมด้วยบรรดานักการเมืองในพื้นที่แล้วก็ข้าราชการตำรวจทหารจากทั่วประเทศก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคุณบัณฑิตสิริตันหยงนะครับก็จัดงานวันเกิดอายุครบ สี่สิบสอง ปีในฐานะเจ้าของกิจการร้านอาหารสุดทางรักและก็ทำธุรกิจกาแฟศาลาแดงซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะครับของบรรดานักการเมืองนักธุรกิจข้าราชการตำรวจและก็ทหารตลอดจนสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับก็มาร่วมงานวันเกิดของพี่แดงนะฮะที่สุดทางรักในครั้งนี้โดยการจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่โดยมีอาหารและก็ไวน์ชั้นดีไว้คอยต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในคืนนี้ด้วยอย่างไรก็ดีนะครับภายในงานวันเกิดของพี่แดงที่สุดทางรักเนี่ยก็ยังมีเพลงคอยขับกล่อมในค่ำคืนพิเศษแบบนี้กับบรรยากาศที่เป็นกันเองแบบสุดๆของคนที่รู้จักมักคุ้นนะครับที่ได้มาเจอกันที่ร้านสุดทางรักพัทยาด้วยความชื่นมื่นกันทั่วหน้าเลยทีเดียวครับ
ก้มไปใกล้ๆปาก
ก็ต้องขออวยพรให้พี่แดงนะครับหรือว่าคุณบัณฑิตสิริตันโยนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจตลอดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ